เลิกมั่นหน้าแล้วมาหน้ามั่นดีกว่า เฮ้ย เออ มาดูกันว่าหน้าเป็นยังไงบ้างครับ หน้าเสียเลยดิ
ก็จะเห็นว่าในเรื่องของ skin tone ค่ะจะมีความไม่สม่ำเสมอ แล้วก็จะมีในเรื่องของกระที่ทำให้ใบหน้าดูไม่กระจ่างใส วันนี้ก็จะทำเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็ตัว Dual Yellow เป็นเลเซอร์ที่สามารถแบบรักษาได้ทั้งเรื่องในเรื่องของรอยแดงแล้วก็รอยดำค่ะ ก็แนะนำว่ามาติดตามผมอีกทีหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะคะ
เมื่อกี้ตรวจมาแล้ว มีแค่ไม่กี่อย่างที่แย่จะแก้ไขมัน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
Heels on my tippies. Dope.
คุณหมอครับ หน้าจันเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ รอยริ้วรอยดำอะน้อยลง แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ
อ๋อ คุณหมอครับ มีเทคนิคการดูแลไหมผมแนะนำยังไงบ้างครับ
จริงๆก็หลักๆเลยก็จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์นะอาจจะต้องทาทุกวันก่อนนอนร่วมกับครีมกันแดดค่ะ
อืมครับผม ทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์แค่ครั้งเดียวหน้าดีขึ้นเลย ถ้าใครอยากทำแบบจันติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับเดินทางมาสะดวกง่ายมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
อยู่หลังโรงพยาบาลปิยเวชพระรามเก้าเข้ามาตามทางก็จะถึงเลยครับ กับสถาบันสุขภาพและความงามไตยา